หากเราอ้างอิง tier list จากเว็บไซต์ของ Pridwen ก็จะเห็นได้ว่า Roccia คือตัวละครที่อยู่ tier ต่ำที่สุดในบรรดาตัว limited ทุกตัวในเกม มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวละครระดับ Absolute Mamma Mia ถึงอยู่ tier แค่นั้นได้
Time for some crowd work.
อย่างที่รู้กันว่า Roccia เป็นตัวละคร ห้า ดาวในธาตุ Havoc หรือที่หลายคนชอบเรียกว่าธาตุมืด เธอเล่นได้ทั้งตำแหน่ง sub ดี พี เอส และ support พร้อม skill ที่ช่วยสร้างจังหวะให้กับทีมได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการทำ damage รวบศัตรูแต่ที่เด่นๆเลยก็คือการ buff damage ถึง สาม ประเภท ได้แก่ พลังโจมตี Havoc Damage และ Basic Attack ซึ่งทำให้เธอกลายเป็นตัวละครที่แอบเฉพาะทางอยู่หน่อยๆ เพราะคนส่วนมากน่าจะเอาน้องไปคู่กับตัว ดี พี เอส ธาตุ Havoc อย่างเช่น สาวยันคามิเลีย ไม่ก็ตัวเอกโรเวอร์ รวมดานจินสาย ดี พี เอส ด้วยเพื่อคนอยากลอง แต่คงไม่ต้องก็ได้มั้ง เพราะ main ดานจินเขาโซโล่กันเก่ง แต่คำถามก็คือทำไมตัวละครที่ดูครบเครื่องแบบนี้ ถึงกลายเป็นตัว limited ที่อยู่ tier ต่ำกว่าตัวอื่นได้ โดยสาเหตุหลักๆ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าจุดยืนของ Roccia ในตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับเป็นตัวละครทางเลือกมากกว่า แม้ผมจะบอกว่าตัวเธอนั้น sup ให้กับ สาม นักรบมืดได้ดี แต่ประเด็นก็คือไอ้ สาม คนนี้เนี่ย มันมีทีมเดิมที่เข้าขากันอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น คามิเลียที่มีซานหัวปลดหกซึ่ง buff damage ได้เทียบเคียงกับ Roccia ปลดศูนย์ส่วนโรเวอร์ก็มีดานจินปลดหกที่ buff damage ได้พอๆกับ Roccia เหมือนกัน Roccia จึงเป็นเหมือนกับตัวอัปเกรดในทีม Havoc ที่มีก็ดี แต่ไม่มีก็ได้ เพราะความต่างในแง่ของการ buff damage เนี่ยถือว่าน้อยมากๆ นอกจากว่าเราจะปลดกลุ่มดาวที่ สอง ให้กับตัวเธอ เพราะการปลดระดับนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้เธอ buff ได้เหนือกว่าทีมเก่าอย่างชัดเจน ที่ผมยกเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมของตัวละครก่อน ว่าทำไม tier list จาก Pridwen ถึงได้หยิบน้องมาวางอยู่ tier นี้ ซึ่งจะได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจด้วย ว่าคุณจะเปิดหรือจะข้าม แต่ก็แน่นอนว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อ tier list ตลอด เพราะเราน่าจะเคยเห็นภาพอะไรแนวๆนี้มาก่อนแล้ว ที่บางตัวก็เคยอยู่ tier ต่ำระดับติดพื้น แต่ตอนนี้กลับขึ้นสูงแทบชิดฟ้า หรือบางตัวที่เคยเป็นหนึ่งในใต้หล้า แต่ไปไปมาๆแม่งหายไปไหนวะ tier list จึงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไป และบางคนก็อาจจะไม่ได้สนใจ tier list ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ เพราะว่าสำหรับบางคนนั้น ตัวที่ชอบต้องมาก่อน ไอเรื่องสกง skill เนี่ยค่อยว่ากันทีหลัง ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่า Roccia เนี่ยมันยังไม่ใช่ หรือคุณพอใจกับทีมเดิมอยู่แล้ว คุณจะปิดคลิปตรงนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าคุณสนใจและอยากรู้ว่า skill ของเธอนั้นทำงานยังไง ควรบิวประมาณไหน และเหมาะกับทีมไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูต่อในช่วงอธิบาย skill เลย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับหลอด Forte Circuit ของ Roccia กันก่อน โดยหลอด Forte ของเธอก็คือท่า
Mamma mia!
ที่จะใช้กระเป๋าเบิ่มๆทุ่มลงที่พื้นจนเกิดเป็น damage วงกว้าง ซึ่ง damage จากตรงนี้จะถูกนับเป็น damage Heavy Attack โดยเราจะสังเกตได้ว่าหลอด Forte ของ Roccia เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ช่อง หมายความว่าเธอสามารถโจมตีด้วยท่านี้ได้สูงสุดถึง สาม ครั้ง
Mamma mia! Avanti. Figurati.
ซึ่งจุดเด่นของท่านี้ก็คือมันฟื้นฟูค่า Concerto และช่วยทำ damage ได้ดีมาก โดยตัวเธอเนี่ยจะมีวิธีการเติมหลอด Forte Circuit อยู่ทั้งหมด สี่ วิธี นั่นก็คือ หนึ่ง การโจมตีปกติ Basic Attack ที่จะช่วยเติมหลอดมาทีละนิดในทุกครั้งที่โจมตี โดยหากเราโจมตีโดนทุก combo เลยเนี่ย เราจะได้หลอด Forte มา สอง ช่องเต็มๆ อีกวิธีหนึ่งคือการชาร์จโจมตี Heavy Attack กดค้างเพื่อชาร์จ ยิ่งชาร์จนานยิ่งเติมหลอดได้มากขึ้น โดยหากเราชาร์จแบบเต็ม max แล้วโจมตีโดนศัตรูด้วยเนี่ย มันก็จะเติมหลอด Forte ให้เต็ม สาม ช่องพอดีเลย ในส่วน Resonance Skill ก็จะเป็นการรวบศัตรูพร้อมกับเติมหลอด Forte ทันที หนึ่ง ช่อง เช่นเดียวกันกับ Intro Skill ที่จะเติมหลอดมา หนึ่ง ช่องเหมือนกัน เพิ่มเติมนิดนึงก็คือหลังจากที่เราใช้ Intro Skill แล้วเนี่ย เราจะสามารถโจมตีปกติอีกครั้งหนึ่งได้ ซึ่งมันจะช่วยเติมหลอด Forte มาเป็น สอง ช่องแบบพอดีเป๊ะ ทีนี้เรามาพูดถึงไม้ตายของ Roccia กันต่อ ต้องบอกเลยว่า skill นี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนเลย เพราะหลักๆมันคือท่าที่เอาไว้ทำ damage ใส่ศัตรูตรงหน้า โดยไม้ตายของ Roccia จะถูกนับว่าเป็น damage Heavy Attack เหมือนกัน แต่ว่าไฮไลท์จริงๆของท่านี้ก็คือ หลังจากเรากดไม้ตายไปแล้ว มันจะมีการ buff พลังโจมตีให้ทั้งทีมด้วย ทีนี้ความพิเศษของ buff อันนี้เนี่ย คือมันไม่ได้ buff เป็นตัวเลขแบบตายตัว แต่ว่ามันอิงจาก cri rate ของตัว Roccia ซึ่งแน่นอนว่ามันมี limit เหมือนกัน ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ Roccia buff พลังโจมตีได้แบบเต็ม max สองร้อย หน่วยเลยเนี่ย เราก็ต้องปั้น cri rate ของ Roccia ให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกินกว่านั้นมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเพิ่มเติม ตอนปั้นจริงก็อย่าลืมคำนึงถึงเรื่องนี้กันด้วย ในส่วนสุดท้ายก็คือ Outro Skill คำอธิบายก็ตรงไปตรงมา เพราะมันคือการ buff Havoc Damage และก็ Basic Attack ให้กับตัวละครที่เราสลับเข้ามานั่นเอง ซึ่ง buff ตรงนี้เนี่ยแหละ ที่จะช่วยส่งเสริมตัว ดี พี เอส ธาตุ Havoc ได้ปังสุดๆเลย ในส่วนของ skill พื้นฐานก็หมดไปแล้ว ต่อมาเรามาดู skill เสริมของ Roccia กันบ้าง skill เสริมอันแรกนี่ก็ง่ายๆเลย เมื่อเราใช้ Resonance Skill หรือ Heavy Attack ตัวของ Roccia ก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ซึ่งก็เอาไว้เพิ่ม Personal Damage ของตัวเองได้ดี ส่วนสกิลเสริมอีกอันหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างแปลกตาหน่อย เพราะหลังจากที่เรากด Outro Skill ไปแล้ว มันจะมีสกิลอีกอันหนึ่งขึ้นมาให้กดด้วย โดยสกิลนี้เนี่ยมันจะทำการรวบมอนเข้ามา ซึ่งมันทำงานคล้ายกับ Resonance Skill เลย มันก็เลยทำให้ Roccia เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถรวบมอนจากนอกสนามได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรเยี่ยมเลย โดยภาพรวมแล้วเนี่ย Roccia จึงเป็นตัวละครที่รวบศัตรูได้ดี ช่วยทำ damage เสริมได้ และก็ buff damage ต่างๆ ให้กับทีม โดย buff หลักๆของเธอเนี่ยจะมาจากไม้ตายแล้วก็ Outro Skill ดังนั้นเป้าหมายหลักของเราก็คือต่อ combo ยังไงก็ได้ เพื่อเติมเกจ Concerto และไม้ตายให้เร็วที่สุด มันจะได้แจก buff ให้กับทีมได้ไว โดยมันจะมีการต่อ combo อยู่ pattern หนึ่ง ซึ่งได้รับการันตีจากแม่บ้านชาวอีสานแล้วว่าเป็น combo ที่รวดเร็วและหนักแน่น โดย combo หลักๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ เริ่มต้นด้วย Intro Skill โจมตีหนึ่งที และต่อด้วย Resonance Skill combo นี้จะทำให้เราเก็บ Forte เต็ม สาม ช่องพอดี จากนั้นให้ตอกหน้าศัตรูด้วยเกจ Forte สามที ซึ่งหากเรามีไม้ตายอยู่ ก็ให้เรากดในจังหวะการตอกครั้งสุดท้ายได้เลย เพราะมันจะ cancel animation ให้อัตโนมัติ ถ้าทำตามนี้ได้ตรงหมด เกจ Concerto ของ Roccia จะเต็มแทบทันที หลังจากนี้เราก็สามารถใช้ Echo Skill และปิดท้ายด้วย Outro Skill เพื่อสลับไป buff ตัว damage หลักที่เราต้องการ ก็เป็นอันจบ combo นี้จะช่วยให้ Roccia แจก buff ได้เร็วที่สุดแน่นอน แถมยังช่วยทำ damage ได้ดีด้วย แต่ก็แน่นอนว่าในตอนเล่นจริงเนี่ย มันก็อาจจะมีสะดุดกันบ้าง เพราะเราอาจจะโดนศัตรูขัดจังหวะ หรือไม่ก็หลุด combo ซึ่งอันนี้เราก็ต้องปรับจังหวะตามหน้างานอีกทีหนึ่ง พอเราเข้าใจสกิลและแนวทางการเล่นแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูการบิว Roccia กันต่อเลย โดยจะเริ่มจากอาวุธกันก่อนสำหรับอาวุธที่ Roccia ควรใช้เนี่ย ก็จะมีตัวเลือกหลักๆ อยู่ สี่ ชิ้นด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่าอาวุธอันดับหนึ่งของ Roccia ก็คืออาวุธประจำตัวของเธอนั่นเอง เพราะว่ามันครบเครื่องจริงๆ ทั้งเพิ่ม cri rate เยอะ แถมยังเพิ่ม damage โดยรวมให้กับ Roccia ได้ดีมากๆเลยด้วย แต่ถ้าคุณไม่อยากเปิดอาวุธของ Roccia มาใช้ มันก็ยังมีอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีไม่แพ้กัน นั่นก็คืออาวุธประจำตัวของเซียงลี่เหยาที่มีการเพิ่ม cri rate ได้เท่ากับอาวุธของ Roccia เลย แต่จะมี passive อยู่บางอันที่ Roccia เนี่ยอาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่อง damage ของ Roccia มาก มันก็ยังคงเป็นอาวุธที่ดีรองลงมาจากอาวุธประจำตัวของเธอเลย แต่ถ้าเรายังไม่ได้เปิดอาวุธประจำตัวทั้งสองชิ้นนี้เลยเนี่ย ตัวเลือกที่ สาม ก็คือ อาวุธจาก บี พี หรือ Battle Pass นั่นเอง ซึ่งแม้ว่าอาวุธชิ้นนี้จะให้ cri rate น้อยกว่า สอง ชิ้นแรกอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันจนรู้สึกได้ คืออย่างน้อยมันก็ช่วยจัดการเรื่อง stat cri rate ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอยู่ ยิ่งถ้าเราไม่อยากปวดหัวกับการกดกาชาด้วยเนี่ย อาวุธชิ้นนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลย แต่ถ้าคุณยังไม่มีอาวุธ บี พี ตัวเลือกสุดท้ายที่แนะนำก็คืออาวุธ ห้า ดาวจากตู้ถาวร คือ passive โดยรวมจากอาวุธชิ้นนี้เนี่ยถือว่าดีใช้ได้เลย เพราะมันมีการเพิ่ม Energy Regen และก็เพิ่ม damage โดยรวมได้ค่อนข้างโอเค แต่ด้วยความที่อาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการเพิ่ม cri rate มาเลย คุณก็เลยอาจจะต้องเหนื่อยกับการปรับ stat ในส่วนของ cri rate อยู่หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่มีอาวุธทั้ง สี่ ชิ้นนี้เลยเนี่ย มันก็ยังมีอาวุธ สี่ ดาวอีก สอง ชิ้นที่เราสามารถให้ Roccia หยิบใช้ไปก่อนได้ เพราะมันก็เพิ่ม damage โดยรวมค่อนข้างโอเค มาต่อกันที่การจัด Echo สำหรับ Roccia กันบ้างครับ โดยผมจะมี สอง เซตหลักๆ ที่แนะนำให้ใช้งาน นั่นคือ Midnight Veil และ Moonlit Cloud โดยในแต่ละเซตเนี่ยก็จะมีข้อดีที่ต่างกันไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยครับ ว่าเราอยากให้ Roccia เล่นเป็นสายอะไร เริ่มจากเซตแรกเลยครับ Midnight Veil เซตที่เหมาะสำหรับคนที่อยากให้ Roccia เล่นเป็น sup กึ่ง damage เพราะมันมีการเพิ่ม Havoc Damage ให้กับตัวเอง แถมยังทำให้ Outro Skill ของ Roccia เนี่ยมีการทำ damage ปิดท้ายเป็นธาตุ Havoc ที่มีตัวคูณรวมๆถือว่าใช้ได้ นอกจากนี้ยังสามารถ buff damage Havoc ให้กับทีมผ่าน Outro Skill เสริมไปอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเซตที่ช่วยเติม damage และอวยทีม Havoc ได้ดีเลย ส่วนอีกเซตหนึ่งอย่าง Moonlit Cloud ก็จะเน้นไปที่การ buff damage ให้กับทีมเป็นหลัก ซึ่งเซตนี้เนี่ยจะช่วยเสริม damage ให้กับทีมได้ดีกว่า Midnight Veil มาก แต่ในแง่ของ Personal Damage ก็อาจจะแรงไม่เท่า เซตนี้จึงเหมาะสำหรับคนที่อยากให้ Roccia ทำหน้าที่เป็น support แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆเลย อ่ะ ต่อมาเรามาดูข้อดีของกลุ่มดาวแต่ละอันกันบ้าง โดยกลุ่มดาวอันแรกเนี่ยดูจะไม่ค่อยส่งผลในตอนเล่นจริงมากขนาดนั้น เพราะมันช่วยให้ gameplay โดยรวมดูเล่นง่ายขึ้นเฉยๆ สิ่งที่เราได้จากการปลดกลุ่มดาวนี้ก็คือ มันจะทำให้ Resonance Skill ของ Roccia เพิ่มหลอด Forte จาก หนึ่ง เป็น สอง ช่อง แถมยังทำให้การเติมเกจ Concerto เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วย ยิ่งไปกว่านั้นคือการโจมตีด้วยหลอด Forte Circuit เนี่ยจะไม่ทำให้ Roccia โดนขัดจังหวะอีกต่อไป ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ช่วยเพิ่ม Quality of Life และทำให้การวน Rotation ลื่นไหลกว่าเดิมอยู่แค่นิดหน่อย ส่วนกลุ่มดาวที่สองเนี่ยเรียกได้ว่าอวยทีม Havoc แบบเน้นๆเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้ท่าทุ่มโจมตีจาก Forte ก็จะทำการ buff Havoc Damage ให้กับทั้งทีม ทำให้โดยรวมๆแล้ว มันจะช่วย buff Havoc Damage ได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มดาวที่อวยทีม Havoc แบบสุดๆ ซึ่งอันนี้แนะนำมาก ในส่วนกลุ่มดาวที่ สาม นี่คือดูเรียบง่ายมาก เพราะมันแค่เพิ่ม cri rate และก็ cri damage ให้กับ Roccia หลังจากที่เธอใช้ Intro Skill เฉยๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ไม่ซับซ้อน แต่ก็ช่วยเสริม damage ของ Roccia อยู่ระดับหนึ่ง พอเข้าสู่กลุ่มดาวที่ สี่ เป็นต้นไปเนี่ย มันจะเริ่มเกี่ยวข้องกับการแปลงโฉมให้ Roccia เป็นสาย damage แบบเต็มตัวแล้ว โดยกลุ่มดาวอันนี้เนี่ยจะทำให้หลังจากที่ Roccia ใช้ skill ไปแล้ว การโจมตีด้วยหลอด Forte จะมีตัวคูณเพิ่มขึ้น หก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเร่ง damage ให้กับตัว Roccia ได้สูงมาก ส่วนกลุ่มดาวที่ ห้า นี้ก็สั้นๆเลย คือเพิ่มตัวคูณของไม้ตายและก็ Heavy Attack แบบเห็นได้ชัด แล้วก็มาถึงกลุ่มดาวสุดท้ายที่จะทำให้ Roccia กลายเป็นตัว damage หลักแบบของแท้ เพราะมันจะทำให้ไม้ตายของ Roccia นั้นเสริม buff เด็ดๆมา สอง อย่าง อย่างแรกก็คือการโจมตีด้วยหลอด Forte นั้นจะทำการเมินเกราะศัตรูถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอย่างที่ สอง นั่นก็คือ หากตัวเธอโจมตีด้วยหลอด Forte ครบ สาม ครั้งแล้วเนี่ย เธอจะสามารถตอกศัตรูได้รัวๆจนกว่าเอฟเฟกต์นี้จะหมด ใครปลดกลุ่มดาวนี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าตอกโคตรมัน และส่วนสุดท้ายก็คือการจัดทีมนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆ ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วแหละ ว่าตัวละครตัวนี้มันเกิดมาเพื่อคู่กับทีม Havoc เป็นหลัก ที่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแค่ สาม คนเท่านั้น แต่ถ้าให้พูดถึงตัวละครที่คู่กับ Roccia ได้เข้าขากันที่สุดในตอนนี้เนี่ยก็ต้องยกให้กับคามิเลียแน่นอน เพราะคามิเลียเป็นตัว ดี พี เอส ที่เน้นการโจมตีปกติ หรือก็คือ Basic Attack เป็นหลัก ตัวละครนี้จึงได้ใช้ buff ของ Roccia แบบเต็มสูบที่สุดแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่า Roccia จะเข้ากับตัวอื่นได้ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกทีมที่มันเข้าขากันแบบพอดีพอดีเลยเนี่ย ก็ต้องเป็นคามิเลียนี่แหละสำหรับตอนนี้ โดยรวมแล้ว Roccia ก็เป็นตัวละครที่มี gameplay เข้าใจง่าย ทำ damage วงกว้างได้ดี buff damage ได้หลายอย่าง โดยเฉพาะ skill รวบที่บอกเลยว่าโคตรดี แต่ก็อย่างที่พูดไปตอนต้น การ buff damage ของเธออาจจะไม่ได้ยกระดับทีมเก่าของคุณขึ้นมาแบบก้าวกระโดด เว้นแต่ว่าเราจะปลดให้ถึงกลุ่มดาวที่ สอง ซึ่งอันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การจะเปิดหา Roccia หรือไม่นั้น มันก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นอยู่ดี ถ้าหากว่าคุณมีทีมเก่าที่ลงตัวอยู่แล้ว และก็ไม่ได้อวยตัวละครตัวนี้มากเป็นพิเศษ คุณก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรีบกดตัวนี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากจะได้ตัวละครที่ช่วยรวบศัตรูได้ดี มี buff ที่อวยทีม Havoc เป็นหลัก เผลอๆอาจจะรองรับตัวละคร Havoc ในอนาคตด้วย หรือคุณอาจจะแค่อวยตัวละครตัวนี้เฉยๆ ก็แนะนำให้เปิดไปเลยครับ รับรองว่าเล่นสนุกแน่นอน